ดุจดั่งฤกษ์เบิกฟ้าสุรีศรี พระภูมีมาโปรดเป็นมิ่งขวัญ ผองชาวไทยใต้ร่มองค์ราชัน พระมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าประชา ปวงข้าขอก้มบังคมกราบ แทบพระบาทองค์พระนาถา มหาวชิราลงกรณจอมราชา เหล่าปวงข้าน้อมถวายพระพรชัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าบริษัทในเครือจี้อันตึงกรุ๊ป
สุภวารกรานกราบไท้เทวา บุญเดชบันดาลพาพรั่งพร้อม อารักษ์พระจอมนาราภิรมย์สุขเสมอเอ่ย สถิตมั่นเป็นขวัญอ้อม โอบล่านิรันดร์สมัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายพรเทพวิสุทธิวัฒนศักดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประจวบคีรีขันธ์เขต 2ไกรพระทศมิ่งเจ้าจอมบดินทร์ บุญพระหยาดชโลมรินแหล่งล่า ปลอบประเทศทั่วธรณินเย็นอาบอุระเอ่ย พระเกียรติภูมิผ่านฟ้า แผ่พื้นพระไทยไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายปอเว้งแซ่ก๊วย ประธานพร้อมคณะกรรมการและสมาชิกมูลนิธิสงเคราะห์หัวหิน เชิญคุณไตรรัตน์เรื่องบวร พเดียงประสิทธิ์พิพิธพร ทั่วท่วน พดุงพระสุขสโมสรเกษมอยู่เสมอนา ปกเกตปวงราชล้วน เนื่องหน้านิจนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายสุรอัตณรงค์ฤทธิ์ ประธานหอการค้าประจวบคีรีขันธ์พร้อมคณะกรรมการและสมาชิก
สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News เพชรบุรี-ประจวบคีรีขันธ์ ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาดูสถานการณ์โควิด-19 ประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 กันค่ะ โดยในวันนี้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พบผู้ป่วยรายใหม่ 24 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม 24,130 ราย รักษาหายแล้ว 3,953 ราย และผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม 1 ราย เป็นเสียชีวิตสะสม 111 รายค่ะ โดยในเขตอำเภอหัวหินมีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม 6 ราย อำเภอสามระยอด 2 ราย อำเภอกุยบุรี 4 ราย และอำเภอบางสะพาน 12 รายค่ะ และสำหรับสถานการณ์โควิด-19 ในประเทศไทย มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม 1,828 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม 2,355,986 ราย รักษาหายแล้ววันนี้ 2,173 ราย และเสียชีวิตเพิ่มเติม 35 ราย เป็นเสียชีวิตสะสม 9,526 รายค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีกันค่ะ จังหวัดเพชรบุรีจัดพิธีบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษาค่ะ เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พระวชิรธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรีวัดหนองจอก ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเพชรบุรี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีบรรพชาอุปสมบท สานโครงการบรรพชาอุปสมบท 910 รูป เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ณ ศาลาปฏิบัติธรรมวัดพระพุทธไสยาสน์วัดพระนอน อำเภอเมืองเพชรบุรี โดยนายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นำพสกนิกรพุทธศาสนิกชนประกอบพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และดำเนินการมอบผ้าไตรให้กับนาคผู้เข้ารับการบรรพชาอุปสมบท หลังจากนั้นนำนาคเดินเวียนรอบพระอุโบสถและประกอบพิธีบรรพชา โดยมีพระวชิรธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรีวัดหนองจอกเป็นพระอุปัชฌาย์สำหรับการบรรพชาครั้งนี้นั้นเนื่องด้วยในปี 2565 นับเป็นปีมหามงคลอย่างยิ่ง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมพรรษา 90 พรรษา เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จังหวัดเพชรบุรีสานโครงการบรรพชาอุปสมบท 910 รูป เพื่อเฉลิมพระเกียรติโดยมีภาคส่วนจากหน่วยงานราชการเข้าร่วมโครงการจำนวน 13 คนจาก 8 อำเภอ หลังจากเสร็จพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้ประกอบพิธีเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลในวันแรก สำหรับวันต่อไปจะมีภาคส่วนราชการต่างๆ ร่วมเป็นเจ้าภาพ หากพี่น้องประชาชนประสงค์ร่วมถวายภัตตาหารเพลสามารถนำอาหารไปร่วมศรัทธาแห่งบุญได้ที่วัดพุทธไสยาสน์วัดพระนอน อำเภอเมืองเพชรบุรี ตัวแทนชาวประมง 5 จังหวัดได้รับผลกระทบจากกฎหมายประมงภาคประชาชนค่ะ วันที่ 25 กรกฎาคม 2565 นายแพทย์บัญญัติเจตนะจันทร์ สส.เขต 2 จังหวัดระยอง นายมนตรีปาน้อยนนท์ สส.เขต 1 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายประมวลพงษ์ถาวราเดช สส.เขต 3 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จากพรรคประชาธิปัตย์ ได้เดินทางรับฟังปัญหาจากเครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบจากกฎหมายเครือข่ายประมงภาคประชาชนสัญจรครั้งที่ 1 โดยมีตัวแทนชาวประมงในจังหวัดระยอง จังหวัดชลบุรี จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดชุมพร และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บริเวณหอประชุมที่ว่าการอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และร่วมกันหารือในการร่วมกันแก้ไขปัญหาการประกาศใช้กฎหมายมาตรา 57 การประมง นายนันทชัยสุขเกื้อนายกสมาคมชาวประมงบางสะพาน และผู้ทรงคุณวุฒิด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่า ตนเองพร้อมพี่น้องชาวประมงจังหวัดต่างๆ ได้มีการพูดคุยหารือกัน เรียกร้องให้ยกเลิกการประกาศใช้กฎหมายประมงมาตรา 57 เนื่องจากพี่น้องชาวประมงจะได้รับผลกระทบจากบทลงโทษที่รุนแรงมาก จนกระทบต่อวิถีการทำการประมง จะทำให้อาชีพประมงค่อยๆหายไปในอนาคต และส่งผลกระทบในวงกว้างสำหรับผู้ประกอบการประมง นายนิธิวัฒน์ ธีระนันทกุล ประธานเครือข่ายยุติธรรมประมงไทย ได้ยื่นหนังสือกับนายแพทย์บัญญัติเจตนะจันทร์ คณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาและแก้ไขปัญหาประมงไทย สภาผู้แทนราษฎร จากกรณีที่กรมประมงได้ประกาศให้เรือไทยที่กระทำความผิดร้ายแรง ต้องได้รับคำสั่งทางปกครองจากคณะกรรมการมาตราการปกครอง โดยมีเรือที่ต้องโทษและรับคำสั่งทางปกครองทั้งโดยชอบและโดยไม่ชอบตามกฎหมายจำนวนทั้งสิ้น 41 ลำ ซึ่งเรือทั้ง 41 ลำ เรือบางลำผู้รับโอนกรรมสิทธิ์มิได้เป็นผู้กระทำความผิด ที่มีการทำประมงทั้งแบบทำประมงภายในน่านน้ำไทยและทำประมงนอกน่านน้ำไทย สำหรับเรื่องดังกล่าวนี้ได้มีการสอบถามท้วงติงในการประชุมคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ และได้บันทึกลงในรายงาน โดยมีผู้ได้รับความเดือดร้อนมาร้องเรียนต่อคณะกรรมาธิการ มีเจ้าของเรือซึ่งมีรายชื่อเรือตามประกาศคณะกรรมการมาตรการการปกครอง เรื่องรายชื่อและประมงที่ถูกใช้ทำการประมงโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ณ วันที่ 13 มกราคม 2563 แต่หลังจากได้มาพบคณะกรรมาธิการเพื่อชี้แจงและรับปากว่าจะไปดำเนินการหาทางออกให้จบจนบัดนี้ยังไม่ได้ดำเนินการใดๆ หลังจากนายแพทย์บัญญัติเจตนะจันทร์คณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาและแก้ไขปัญหาประมงไทย สภาผู้แทนราษฎรพร้อมคณะ ได้รับหนังสือร้องเรียนและทราบปัญหาที่เกิดขึ้น ได้เตรียมนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่คณะกรรมาธิการเพื่อพิจารณาต่อไป
ด้วยความจัดการนะ
ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยเลย
มาตรา 57มันบอกว่า
ระยะเวลาไปแล้วแต่ยังไม่มีความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหานะฮะก็เลย
ห้ามมิให้ผู้ใดจับสัตว์น้ำนะ จับสัตว์น้ำหรือสัตว์น้ำที่มีขนาดเล็กกว่ารัศมีตีประกาศ
เกิดเครือข่ายภาคประชาชนตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็
ในกำหนด การทำงานของเครือข่ายก็คือว่า เราก็เป็นตัวแทนของชาวประมง ในการติดตามแก้ไข ทวงถามปัญหาที่เกิดจากระเบียบกฎหมาย นะครับ ก็จะทำงานขับเคลื่อนในแต่ละจังหวัดเหมือนกันนะครับ โดยอีกทางหนึ่ง เพื่อให้เป้าหมายของภาคประมงที่กฎหมายที่ยังขัดต่อการประกอบอาชีพเนี่ยมันได้คลี่คลายลงไปครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจสอบกรณีมีผู้เขียนฎีการ้องไปทางจังหวัดค่ะ วันที่ 25 กรกฎาคม 2565 นายคมกิจเจริญพัฒนสมบัติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมคณะส่วนราชการจากจังหวัดที่เกี่ยวข้อง และนายปรีดาสุขใจ นายอำเภอปราณบุรี นายกกิ่งกาชาดพร้อมคณะกรรมการและสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอปราณบุรี เจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่อบต.วังพง กำนันผู้ช่วยและอสม.วังพง ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและเยี่ยมเยียนให้กำลังใจและให้ความช่วยเหลือครอบครัวนายเสน่ห์แก่งสิริอายุ 62 ปี อยู่บ้านเลขที่ 184/1 หมู่ที่ 2 ตำบลวังพง อำเภอปราณบุรี ป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองแตกทำให้การเคลื่อนไหวได้ไม่สะดวก มีรายได้จากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 600 บาท ซึ่งอาศัยอยู่กับบุตรชาย 1 คน ชื่อนายอนุสรณ์แก่งสิริอายุ 41 ปี เป็นผู้พิการไม่สามารถเดินได้ มีรายได้จากเบี้ยยังชีพคนพิการเดือนละ 800 บาท ซึ่งมีความประสงค์จะขอไปรักษาตัวยังสถานบริการของรัฐต่อไปเบื้องต้น ทางคณะของรองผู้ว่าราชการจังหวัดจึงได้มอบสิ่งของช่วยเหลือเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ และกิ่งกาชาดอำเภอปราณบุรีได้มอบชุดทานน้ำใจและเงินสดเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้น และประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือในโอกาสต่อไปแล้ว มาดูทางด้านภารกิจของนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินกันบ้างค่ะ โดยได้มอบไก่สดข้าวสารให้กับผู้ยากจนและหลังจากนั้นได้เปิดการประชุมจัดการขยะมูลฝอยทะเลค่ะ เวลา 14 นาฬิกาวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 ที่ลานสวนสาธารณะผลกิ่งเพชร อำเภอหัวหิน นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมรองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายก รองประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาล ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ร่วมกันมอบข้าวสารถุงละ 5 กิโล และไก่สดถุงละ 2 ตัวจำนวน 500 ชุด ให้กับประชาชนในเขตชุมชนเทศบาลเมืองหัวหิน โดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัทสุรชัยโพธีฟู้ดจำกัด และร้านเจนาไก่สดหัวหิน นำโดยนายสุรชัยและนางภัทรสุดาวงศ์จินดาศักดิ์ นำแจก 500 ชุดรวมเป็นเงินจำนวน 200,000 บาท มามอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในครั้งนี้ ในการนี้มีนางภัทรมนพันเอกนายกสมาคมโรตารี่หัวหิน ได้มาร่วมแจกข้าวสารไก่สดให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งทุกคนที่มารอรับจะนำคูปองที่ทางผู้มอบแจกให้ และต่อคิวเป็นระเบียบด้วยมาตรการการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 อีกด้วย ทั้งนี้ในแต่ละคนแต่ละครอบครัวต่างเป็นผู้ประสบปัญหาในความยากจน และในช่วงเช้าวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 ที่สถานีอุทกศาสตร์หัวหิน นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมการจัดการขยะมูลฝอยชายทะเล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา มีนายอำนวยมนค้ำประธานเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน ระดับหัวหินกล่าวรายงาน โดยมีนางจิรัตน์ ปานประสิทธิ์ผู้อำนวยการส่วนสิ่งแวดล้อมสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เรือตรีสิงห์รุ่งแสงตัวแทนสถานีอุทกศาสตร์หัวหิน นายธีรพันธ์จัดพลผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองหัวหิน นางทยากรชัยภาคประธานกรรมการเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมตำบลหัวหิน และสมาชิกอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมตำบลหัวหินจำนวน 100 คน ร่วมในพิธีเปิดและร่วมการอบรมพร้อมร่วมกิจกรรมพัฒนาทำความสะอาดชายทะเล วัตถุประสงค์โครงการเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา เพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน และเพื่อสร้างความตระหนักในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ด้านการจัดการขยะมูลฝอยในชุมชน ที่ต้นทางและการจัดการขยะมูลฝอยชายทะเล และเพื่อให้ประชาชนเกิดความสามัคคีในพื้นที่ด้วยเช่นกัน
อุทยาน
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ทาง
หรือเป็นสวนสัตว์นะครับที่อยู่ในเครือของ
ทสจ.
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะก็สามารถที่จะเข้านะฮะยกเว้นค่าธรรมเนียมฟรีนะครับ
นะครับจังหวัดประจวบร่วมกับเทศบาลแล้วก็ร่วมกับนาวีภิรมย์ จัดอบรมอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ
ท่านสามารถเอาบัตรนะครับก็คือบัตรนะครับสสมก็จะมีเป็นบัตรของอิเล็กทรอนิกส์นะครับบัตรสมาร์ทโฟนนะครับ
เรื่องของการจัดการขยะ ต้นทางจากชุมชนแล้วก็ขยะจาก
แล้วก็เป็นบัตรแข็งนะครับถ้าท่านใดนะอยากได้นะครับ
ชายฝั่งทะเลนะครับ
ก็
ก็
เป็นบัตรแข็งเดี๋ยวทางสสจนะครับ
พูดง่ายๆว่าขยะเนี่ยมี 2ส่วนส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากชุมชนของเราเอง
ก็จะปริ้นให้นะครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดจาก
กับช่องทางสื่อสารต่างๆของเครือข่ายสสมนะครับเรามีกลุ่มไลน์
แม่น้ำที่ไหลลงสู่ทะเล แล้วก็พัดลงมาสู่บ้านเรานะครับ
ของ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ให้หลาย
เครือข่ายสสมนะครับ
ๆ คนได้เข้าใจภาพแล้วก็วันนี้ที่เชิญอาสาสมัครมาเนี่ย
ของจังหวัดประจวบเองนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มไลน์ของเครือข่ายสสมทั่วประเทศนะครับซึ่งเรามีทั้งหมด
เพื่อตอบโจทย์เลยครับว่าหน่วยงานภาครัฐนั้น
67นะฮะจังหวัดนะครับ
จะทำให้งานสำเร็จนั้นไม่ได้นะครับต้องใช้อาสาสมัครภาคประชาชนเนี่ยเข้ามาช่วย
ที่เราเป็นเครือข่าย สสมนะครับ ซึ่งเรามี
วงจรปิดจับภาพนาทีคนร้ายฉกเงินพุ่มกฐินกลางวัดชะอำค่ะ วันที่ 25 กรกฎาคม 2565 ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากพระอธิการอำนาจฐานิสโลเจ้าอาวาสวัดชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ว่ามีคนร้ายแอบเข้ามาขโมยเงินในพุ่มกฐินสามัคคีที่ตั้งอยู่บนศาลาของทางวัดชะอำ ขณะที่พระสงฆ์ออกไปอบรมพระกรรมฐานนอกวัดและทำงานอยู่บริเวณโดยรอบๆวัด จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบเป็นคนร้ายชาย1รายอายุประมาณ 35 ปีถึง 40 ปี สูงประมาณ 150-160 เซนติเมตร ผิวดำแดงสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาว สวมเสื้อแขนยาวลายทหารทับอีกตัว สวมกางเกงขาสั้นลาย สะพายกระเป๋าเป้สีแดง1ใบ เดินขึ้นมาบนศาลาของวัดเดินตรงไปที่พุ่มกฐิน พอสบโอกาสได้ฉกธนบัตรใบละ 100 บาทในพุ่มกฐินจำนวน 17 ใบ รวมเป็นเงิน 1,700 บาท ก่อนรีบเดินลงจากศาลาวัดไปอย่างหน้าตาเฉยหลบหนีลอยนวล โดยคนร้ายใช้เวลาก่อเหตุเพียง 1 นาทีเศษๆเท่านั้น นายวัลลภแป้งทองอายุ 40 ปี ไวยาวัจกรวัดชะอำเล่าว่า ก่อนเกิดเหตุตนเห็นคนร้ายเป็นชายพเนจรเดินเข้ามาในวัดแต่ไม่ได้สนใจอะไร จากนั้นพระจึงลงทำงานอยู่ด้านล่างศาลา คนร้ายสบโอกาสเดินขึ้นมาบนศาลาฉกเงินพุ่มกฐินไป จากนั้นเดินลงศาลาหลบหนีไปทางหมู่บ้านชะอำ ฝากเตือนภัยไม่ว่าจะเป็นวัดร้านค้าหรือตามหมู่บ้านต่างๆ ขอให้ระมัดระวังตัวกันด้วย หากพบเจอหรือคุ้นหน้าคุ้นตาคนร้ายรายนี้ตามกล้องวงจรปิด ให้แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบและจับกุม จะได้หมดไปจากสังคม โดยทางวัดได้แจ้งดำเนินคดีไว้ที่สถานีตำรวจภูธรชะอำ และเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งจับกุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ฝากเตือนภัยนะครับ ไม่ว่าเฉพาะวัด นะ อาจจะเป็นหมู่บ้านร้านค้าอะไรนะถ้า เห็นหรือคุ้นนะครับ ที่ตามที่ ใน กล้องวิดีโอได้จับไว้นะก็ฝากดูแลฝากเตือนนะครับ ถ้าอย่างไรก็ แจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะครับ ก็จะได้ หมดภัยไป ครับ
และทั้งหมดนี้นะคะ คือสถานการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจี้ยนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ